สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามดึกนะคะ คลิปนี้นุกก็ทำคลิปเสียงตอนดึกนะคะ ซึ่งถ่ายคลิปเอาไว้ตั้งแต่ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็แผลของแม่สำลีกับแผลของแม่เฟื่องนะคะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ แผลของแม่เฟื่องก็เหลืออีกนิดเดียวแผลมันจะแบบ ปิดเข้าหากันนะนะคะ คือดีดีมากเลยนะคะ ที่เราเอาเข้าไปรักษาทันท่วงทีดีมากที่ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่ช่วยสนับสนุนมานะคะ แล้วก็นี่แผลของแม่สำลีนะคะ นิดเดียวมองเห็นไหมคะ จิ๊ดเดียวจริงๆนะคะทำวันวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ วันนี้จันทร์อังคาร แผลแห้งแล้วอะดูสิคะแผลแบบ เป็นไหมละลายนะคะ เป็นไหมละลายเป็นไหมละลาย แล้วก็ค่าทำอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ ตัวเมีย ถ้าตัวผู้จะอยู่ที่ สองพัน นะคะ โรงพยาบาลสัตว์ที่นี่นะคะ คือ เอ่อ คุณหมอเขาจะตรวจค่าเลือดตรวจร่างกายของน้องก่อนนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่พร้อมเขาก็จะไม่ทำให้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะแม่สำลีก็ เนี่ยค่ะแผลเหลือนิดเดียวเดี๋ยวแห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว เดี๋ยวก็ ไม่ต้องตัดไหมค่ะ เป็นไหมละลาย เขาฟื้นตัวเร็วมากค่ะ วันที่ทำหมันเนี่ย เหมือนกับ <laughs> ไม่เคยไม่เคยแบบว่าเหมือนกับไม่ได้วางยาเลยนะคะเขาฟื้นตัวเร็วมาก แต่ถ้าว่าทำสดนี่คงไม่ใช่นะคะ หมอเขาต้องวางยาอยู่แล้ว แม่เฟื่องก็ดีขึ้นค่ะแม่เฟื่องก็ดีขึ้น แผลก็เดี๋ยวก็ เริ่มแผลเริ่มจะติดกันแล้วเขา เขาคงจะเซ็งอยู่เหมือนกันล่ะเพราะว่าเขาใส่คอลล่านะคะทำอะไรเขาก็ไม่ถนัดกินก็ไม่ถนัด ก็เขาคงจะเครียดอยู่อะค่ะเห็นใจเขา เดี๋ยวถ้ายังไงก็แผลดีเราก็จะเอาคอลล่าออกให้เขาแล้วอะค่ะ ในเฟื่องเขามีความอดทนอย่างสูงเลยนะคะ เขาแบบให้อยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นเขาไม่อิไม่แอะไม่อะไรเลยนะคะ ก็ก็เลยน่าสงสารขึ้นเป็นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ นุกสงสารเขานะคะ พาไปไหนก็ไปไม่ร้องไม่อะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ